ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวบริษัทให้พี่นกชายหาเลี้ยง
มีคิดถึงไหมคะบรรยากาศแบบเวลาเป็น
ก็อยากทำนะ
เป็นนักแสดงแล้วแบบคิดถึงแบบบรรยากาศเบื้องหลัง
เออ ตอนนี้ก็ทำอยู่นะครับตอนนี้ก็มีมีทำอยู่ครับแต่ทำให้ให้
ให้โมโนอ่า
ให้ใช่ครับ
โมโน ก็เอาเป็นว่าในอนาคตใช่ไหมพี่นกก็ติดตามว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม
ถ้ามีเรื่องราวน่าสนใจอ่า
ค่ะ
ครับ
เราก็อยากทำ
แล้วตอนนี้ลุยเบื้องหน้าอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะที่กำลังแน่นๆเลยทั้งสอง
พี่นกชายแน่นมากเลยค่ะ
พี่นกแข่งกี่เรื่องคะ
<laughs> เล่นเยอะมากตอนนี้
อ๋อ
ที่เล่นอยู่
พี่นกที่เล่นอยู่อะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้มีกี่เรื่องคะ
ตอนนี้เล่นอยู่สองเรื่องครับ
เอ่อรวมถึงงานเบื้องหลัง
ครับ เป็นหนังเป็นหนังด้วยเป็นอ๋อเบื้องหลังเบื้องหลังทำเสร็จไปแล้วเรื่องหนึ่งแล้วก็กำลังกำลังจะทำอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มีซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่ง
เออ เออ เออแล้วฝั่งนั้นล่ะคะ
ทางนี้เหรอคะก็เป็นทยอยไปทีละเรื่องค่ะ <laughs> ก็ตอนนี้ยังทายาทอสูรกำลังถ่ายอยู่ค่ะก็ใกล้จบแล้วใกล้ปิดแล้ว
อ๋อ
อืม
เอ้ย ฮะเมื่อกี้พี่พูดเรื่องอะไรทายาทหมายเลขหนึ่งไม่ใช่
ทายาทอโศก
อันนี้อันนี้พูดได้นะ
อีกแล้ววันวันก่อนก็ก็นั่นไปทีแล้วขอโทษค่ะพูดพูดผิดพูดผิดขอโทษ
พยาพยาพยาหมายเลขหนึ่งหนึ่ง
ทายาทหมายเลขหนึ่งค่ะก็กำลัง
กำลังจะมีทายาท
อ่ากำลัง
ถ่าย
เออกำลังจะ on air
กำลัง ถ่ายอยู่แล้วก็ก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วค่ะแต่ว่ากำลังจะฉายนะ
ค่ะ
เออ
คะค่ะ
นึกว่าพี่นกจะไปไปไป
ขอโทษ
ทายาทอสูรนั้น
เออเพราะว่ามีแบบมีการโปรเจกต์ของทายาทอสูรด้วยอ่ะ
เออ อ๋อค่ะค่ะ
ยังใช่ไหมคะยังใช่ไหมคะ
นึกว่าพี่นกเซอร์ไพรส์
เอ๊ะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
นึกว่าแบบหลุดเซอร์ไพรส์ spoil
ไม่ได้หลุดค่ะ
พูดผิดใช่ไหมคะ
มันชื่อเหมือนกันขอโทษ ขอโทษค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คืองานงานวงการละครที่บอกว่าซบเซาตอนนี้ทั้งสองเองก็
ค่ะ
โอ้โหแน่น
กลับมาคึกคืนแล้วตอนนี้แน่นๆเลย
ก็นึกว่ามันก็คงเป็นจังหวะจังหวะค่ะเพราะว่าอย่างช่วงที่แบบมันเงียบไปมีทั้งโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีงานที่หลายๆคนทำค้างอยู่
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรมันเขาก็คงต้องเคลียร์ตรงนั้นให้เสร็จแล้วตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปไปเร็วมากค่ะคอนเทนต์ต่างๆก็มาหรือไม่ใช่แพลตฟอร์มอะไรต่างๆแล้วก็รูปแบบของการทำงานอ่ะมันก็เปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม
ค่ะ
มันมีแบบว่าแนวใหม่ๆคนรุ่นใหม่ๆเรื่องใหม่ๆอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็ก็ยังดีใจที่แบบเออมันก็มีหลายๆเรื่องที่ถึงแม้ว่ามันจะแบบปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแต่ว่าเขาก็ยังนึกถึงแบบรุ่นรุ่นเราที่ยังแบบสามารถจะรับผิดชอบหรือสามารถจะรับบทนั้นๆได้อะไรเงี้ยก็ก็ดีใจแล้วก็สนุกด้วยเพราะว่า
อืม
มันก็เหมือนเราได้แบบเออเรายังมีโอกาสได้เจอรุ่นใหม่ๆทำงานใหม่ๆกับคนคนใหม่ๆบทใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งนึกว่ามันมันสนุกมากมันน่าสนใจมากเลยค่ะ
อืม
ตอนนี้คิวเจ็ดวันนี่คือแน่นทุกวันเลยไหมคะ
คิดยังไง ในทุกวันเลยไหมคะช่วงนี้
ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นก็มีวันว่างบ้างครับแต่ว่า ก็ ก็ค่อนข้างจะค่อนข้างจะ มีเวลาน้อยลงอะครับมีเวลาน้อยลงมี
อ๋อ
อ่าเวลาว่างน้อยลงคิดยังไงคะกับคำที่ว่าถ้ามีฝีมืออยู่ในตัวอยู่แล้วยังไงก็ไม่ตกงาน
เวลา คือ
อ่า
ถ้าไม่ตายซะก่อนนะ
ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันมีบทที่เหมาะสมเขาคงยังยังเลือกที่จะใช้เราอยู่อะครับ ไม่ไม่ไม่ถึงกับขนาดว่ายังไงก็ไม่ตกงานเพราะว่าถ้าเกิดว่าบทมันเหมาะสมกับตัว character ของของของนักแสดงเนี่ยไม่ไม่ไม่ว่าไม่ว่าพี่นกหรือว่านักแสดงคนอื่นเนี่ย ถ้ามันเหมาะสมเขาคงเลือกเราครับ
ไม่แล้วด้วยความที่หลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยนไปอ่ะมันบทมันมันจะไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วอ่ะใช่ไหมคะมันก็จะมีความสีสันมีแฟนตาซีมีอะไรเยอะซึ่งแบบ
อืม
เออเราก็สามารถได้ได้เปลี่ยนด้วยจากเดิมที่เมื่อก่อนเนี่ยสมมุติถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่ทุกเรื่องก็จะติดต่อพ่อแม่ดราม่าก็ดราม่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่แบบเฮ้ยมัน มันมีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือว่าคิดอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา แล้วเราสามารถที่จะไปสวมบทบาทนั้นได้ ซึ่งอันเนี้ยมันมันดีมากเลยมันสนุกมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ฝั่งนี้ด้วยนะครับพี่นกครับ ฝั่งนี้นะครับพี่นกสินจัยครับหนึ่งสองสามครับพี่นกครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ
ก็มีนะคะ
เดี๋ยวตั้งนิดนึงนะครับพี่นกครับหนึ่งสองสามครับพี่นกขาพี่นกขาเดี๋ยวตั้งนิดนึงครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ค่ะ
ขอบคุณครับ